โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel รู้ป่ะกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาหลักกันในคลิป อย่าลืมกด SUBSCRIBE กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามีข่าวสารที่น่าสนใจ ก็ติดตามดูกันต่อไปได้เลยครับ
สาม วิธีแคสเกมมือถือง่ายๆ ทั้งระบบ iOS และ Android ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการไลฟ์สตรีมมิ่ง โดยเราจะเริ่มต้นจากช่องทางที่ง่าย และใกล้ตัวผู้ใช้งานมากที่สุด อย่างการไลฟ์สตรีมผ่านโทรศัพท์มือถือ ที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวบรวมวัตถุดิบคอนเทนต์สตรีมมิ่งชั้นดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมยอดฮิตสำหรับการสตรีมอย่าง อาร์ โอ วี Identity V พับ จี Mobile ไปจนถึงการอัดคลิปวิดีโอสำหรับทำ live reaction พากย์งานแข่ง อีกทั้งขายของออนไลน์ สอนหนังสือ ร้องเพลงสด Vlog หรืออะไรก็ตามที่อยู่บนจอมือถือของคุณ นั่นหมายความว่านอกเหนือจากการไลฟ์เกมหรืองานแข่งแล้วสตรีมเมอร์ยังสามารถพลิกแพลงวิธีการเหล่านี้เพื่อใช้ทำคลิปต่างๆได้อีกมากมาย โดยวิธีแรกเลยก็คือสตรีมผ่านมือถือด้วยแอปพลิเคชัน จริงๆแล้วการทำไลฟ์สตรีมนั้น ขอแค่มีมือถือสเปคกลางๆสักเครื่อง ผู้ใช้งานก็สามารถเริ่มรายการสตรีมของตัวเองได้ทันที โดยสำหรับเกมสตรีมเมอร์ทางเราขอแนะนำให้เป็นแอปอย่าง Omlet Arcade เป็นหลัก ส่วนการไลฟ์อื่นๆนั้นก็แนะนำให้ไลฟ์ผ่านแอปโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Instagram หรือ Facebook ตามแต่กลุ่มผู้ชมสำหรับรายการของคุณ โดยวิธีการใช้งานก็มีดังนี้ครับ หนึ่ง โหลดแอปพลิเคชันสำหรับสตรีมมิ่งมา สอง เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาและสมัครสมาชิกให้เรียบร้อย สาม ไปที่ปุ่มสตรีม เริ่มการตั้งค่า เปิดใช้งานฟีเจอร์ไลฟ์ซึ่งสำหรับการสตรีมครั้งแรก แต่ละแอปจะมีการสอนวิธีการใช้งานอยู่แล้ว ซึ่งการสตรีมผ่านแอปพลิเคชันเหล่านี้ ผู้ใช้งานต้องดูให้ดีๆว่าแอปเหล่านั้นรองรับระบบปฏิบัติการของคุณหรือไม่ เพราะหลายๆแอปนั้นจะสามารถใช้งานได้กับ Android Phone เท่านั้น นอกจากนั้นผู้ใช้งานยังสามารถต่อไมโครโฟนเสริมได้ด้วย มันจะช่วยลดเสียงกระแทกจากการกดหน้าจอโทรศัพท์ลงไปได้ และเก็บเสียงคนพูดได้ดีขึ้นอีกด้วย สอง สตรีมผ่านคอมแบบไร้สาย สำหรับผู้ที่เคยชินหรือมีภาพชัดเจนอยู่ในหัว เกี่ยวกับทิศทางการทำรายการสตรีมเป็นของตัวเองแล้ว การเริ่มต้นสตรีมมิ่งในคอมพิวเตอร์นั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่จะช่วยขยายความเป็นไปได้ของตัวรายการทำให้มีองค์ประกอบอื่นๆเพิ่มขึ้นได้ โดยโทรศัพท์ Android ไปจนถึง iPhone รุ่นใหม่ๆ ก็จะมีฟีเจอร์ Mirror หน้าจอแบบไร้สายในตัวเองอยู่แล้ว โดย Android นั้นจะสามารถสะท้อนหน้าจอเข้า Windows พี ซี ได้ โดยที่เราไม่ต้องลงแอปพลิเคชันเพิ่มเลย ส่วน iPhone นั้นก็สามารถ Mirror เข้าเครื่อง Mac ได้โดยทันทีเช่นกัน แต่ถ้าเป็นการใช้งานแบบ crossover เช่น Apple ไป Windows เราก็จำเป็นจะต้องลงซอฟต์แวร์ต่างๆเพิ่มบนคอมพิวเตอร์ เช่น ห้า เค Player เป็นต้น โดยมือถือทั้งสองระบบจะมีวิธีการสตรีมต่างกันดังนี้ครับ สำหรับ Android ให้เราเข้าไปที่ Start Setting System บนเครื่อง พี ซี ของเรา เข้าไปที่หัวข้อ Projecting to this พี ซี และตั้งค่าหัวข้อให้เป็น Unavailable Everywhere จากนั้นเชื่อมต่อมือถือและคอมพิวเตอร์ด้วยอินเทอร์เน็ตตัวเดียวกัน และเข้าไปที่หน้าเชื่อมต่ออุปกรณ์บนสมาร์ทโฟน และเปิดใช้งาน Screen Mirroring ตัวมือถือจะทำการค้นหาอุปกรณ์ที่สะท้อนภาพได้ทั้งหมด จากนั้นจึงเลือกคอมพิวเตอร์ที่ตัวเราต้องการ และสุดท้ายเราก็เข้าไปเช็คที่หน้าจอ Windows เพื่อรับการแชร์หน้าจอต่อ สำหรับ iPhone หรือระบบ iOS ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับรองรับ AirPlay ลง พี ซี เช่น ห้า เค Player หรือ Rolly Screen เป็นต้น จากนั้นติดตั้งโปรแกรมตามขั้นตอน และเปิดการส่งสัญญาณ AirPlay ของคอมพิวเตอร์นั้นๆ จากนั้นให้เราเชื่อมต่อมือถือและคอมพิวเตอร์ด้วยอินเทอร์เน็ตตัวเดียวกัน และเปิด iPhone หรือ iPad ของคุณแล้วกดใช้ฟีเจอร์ AirPlay ตัวสมาร์ทโฟนจะแสดงชื่อโปรแกรมที่คุณดาวน์โหลดมาและเปิดใช้งานอยู่ จากนั้นกดเชื่อมต่อไปที่โปรแกรมนั้นๆ ก็เป็นที่เรียบร้อย และวิธีสุดท้ายวิธีที่สาม สตรีมผ่านคอมแบบมีสาย วิธีสุดท้ายผ่านการสตรีมมิ่งเกมมือถือนั้น ก็คือการส่งภาพผ่านสายเข้าคอมพิวเตอร์ที่จะใช้สตรีมมิ่งโดยตรง โดยทั่วไปแล้วหากการ์ดจอหรือ ซี พี ยู นั้นมี Input เอช ดี เอ็ม ไอ ผู้ใช้งานก็สามารถพอร์ตภาพผ่านสาย Lightning Type C to เอช ดี เอ็ม ไอ มาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มี เราก็จำเป็นจะต้องใช้ตัวช่วยอย่าง Capture Card เข้ามาช่วย ซึ่งการ์ดจับภาพเหล่านี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ทำให้ผู้ใช้งานสามารถสตรีมภาพได้ความละเอียดสูง ลื่นไหล และลดภาระของเครื่องทั้งตัวคอมพิวเตอร์และมือถือได้เป็นอย่างดี โดยวิธีการก็มีดังนี้ครับ หนึ่ง ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับไลฟ์สตรีมหรือซอฟต์แวร์เฉพาะของ Capture Card แบบนั้นๆ สอง เมื่อเราเชื่อมต่อภาพเข้าไปทางช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ Input ของตัว พี ซี แล้ว ให้เราเปิดซอฟต์แวร์สำหรับไลฟ์สตรีมขึ้นมา และ สาม เลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการจะไลฟ์ ซึ่งเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น แถมการ์ดจับภาพมักจะมาพร้อมกับเทมเพลตสำหรับไลฟ์ที่สวยงามอยู่แล้ว เช่นโปรแกรมไลฟ์ของ Elgato Stream Deck หรือ RECentral ของ AVerMedia ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนสองต่อ ที่นอกจากจะได้ภาพคุณภาพสูงกว่าการสตรีมแบบอื่นแล้ว ยังทำให้มีลูกเล่นอื่นๆในรายการของเราเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเอง วิธีการนี้ยังรองรับการไลฟ์ทั้งในเกมจากในเครื่อง หรือจะใช้มือถือเป็นกล้องเพื่อไลฟ์สดก็ได้นั่นเอง